สวัสดีครับ อันนี้พามาที่ บ้านป่ายาวครับหมู่ 12 ตำบลสูงเนินอำเภอกระสังครับ หลังจากไปวนหากันมาพักนึงครับ โอ้โหหากันไม่เจอกว่าเราจะหากันจนเจอครับนี่ครับ เจอแล้วครับพี่ สวัสดีครับพี่ครับ โอ้เล่นซ่อนแอบกันอยู่พัก
ไม่โทรมาก่อนเนาะ
โทรมาแล้วแต่ว่าไม่รับสายล่ะ
อ๋อเครื่องใช้งานอยู่
นั่นแล้วไปวนหาพี่เขาพักนึงครับ ว่าจะตามมาถ่ายน้ำ
รอทั้งวันนั่นเลยว่ามากันเลยรอ
นี่ครับ
เมื่อไหรจะมาเนาะอะไรอย่างเงี้ยดีนะอยู่แถวนี้
ใช่ นั่นนะครับ
ยังไม่ได้ไปไกล
นี่ครับกับ L50 ครับที่บ้านป่ายาว ครับมาถ่ายน้ำมันเครื่องถึงบ้านเลยครับถึงที่เลย
นี่ไงช่างชาวบ้านเนี่ย
นะใช่
รู้หมดว่าใครอยู่บ้านไหน
อย่างดี ครับ
หลังไหน เฮ้ยอันนี้เวนนี่บอกเข้ามาในเวีย เยอะมาน่ะน้ำมันเครื่องนี้ ทางแดงเวียนี่ฮะน่ะ
นี่ครับก็แบ่งหน้าที่กันทำครับดู
ดู
ฝ่ายบัญชีก็ทำฝ่ายบัญชีไปครับ ฝ่ายช่างก็ฝ่ายช่างครับ
ทางเวนมีเมียนเวนป่ะ
ส่วนผมบันทึกครับ <laughs> นี่ฮะอันนี้มาจากสาขาใหญ่เลยนะครับ นี่ครับน้องมนหน้าก็มนครับ คนสตึกใช่ไหม คนสตึกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อดูเลยครับ แก้มน้องจะแดงๆหน่อยนะครับ แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
เนี่ย
นี่นะฮะอันนั้นรู้จักกันแล้วครับนนเคยเปิดคลิปให้เราครับ อันนั้น น้องคิวนี่คิวคิวครับ
เราเรียนหน่วยเราเรียนในกรีไหม ถ้าเราติ๊กตึกเพื่อได้มาติ๊ก
<laughs> สวยสุดที่กระสังครับเห็นไหมฮะดูฮะ
ใช่ค่ะสวยสุดก็มีคนเดียว
ใช่ครับเขามีคนเดียว
โอ้ยไม่ใช่ตอนนี้มีสามแล้ว
เขามีสามเนาะโอ้อันนั้นช่างพี่สิงห์ครับนู่นนะครับ อยู่ข้างบน
เบอร์คุณคมนี่0815489629เนาะค่ะ
ครับ
ชื่อเจ้าของชื่อพี่คมนะฮะ กว่าเราจะหากันเจอครับ <laughs> ไปกันฝุ่นกัดเลย3 คันนะครับ
ต้องโทรล่วงหน้าแล้วบอกเวลานู่นแหละก็จะ
นั่นนะ
เป๊ะ
จริงๆที่แรกก็จะนัดเวลาแหละทีนี้แบบว่าหน้างานมันมีเข้ามาเรื่อยๆไงครับ ก็เลย ก็คลาดเคลื่อนอยู่บ้าง
นี่ก็เพิ่งมาจากนู่นนะธกสอ่ะ
ครับ อ๋อ
เลยออกไปประมาณได้ประมาณ30 นาทีมั้ง
อ๋อครับ แล้วไปดันดินถมมาฮะ
ดินถมดันดินกอง
อ๋อดินกอง
ครับ
ไอ้คันละ20หรือคันเท่าไหร่
30 ครับ
30 อ๋อคันละ30โอ้นี่เห็นไหมสบายเลยฮะท่านผู้ชม
ก็มีบ้างมันไม่เยอะหรอก
พี่ นะ
แต่ก็
50ก็สบายดันดินสบายอยู่แล้ว
แล้วก็ไปดันคันนาปั้นคันนาแล้วก็
ครับ ดันคันนานะครับรถคัน ดันดินถมรถละ30 บาทครับ สบายสบายเลย
อันนี้เขียนกันเลยจ้ะต้อง25กับ
นี่ครับแล้วก็ต่อด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคานหน้าครับ นะครับไหลจอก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 เลยนะครับ มีคานหลังเลยไหมเนี่ย มีไหม ไม่มีเหรอ นี่ครับ พอจะเสร็จแล้วเราก็ให้ดาวกันนะครับนี่เอาไป1ดาวนะครับ <laughs> เห็นพี่คมบอกว่าถ้าเป็น5ดาวมันก็จะเป็นไก่ย่างนะครับมันก็จะไม่ให้รถไถ เปลี่ยนถ่ายของเหลวชุดใหญ่นะครับอันนี้น้ำมันคานหน้าน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิก อะไรที่เป็นของเหลวเปลี่ยนให้หมด
ถึงมาไหมเจม
นะครับ
จะฮอดบ้านเฮาปะ
เปลี่ยนกรองด้วยนะครับ
เมียนเซเปียนนี่ป่ะ
นี่รอบคันเลยตรงนี้ก็จะ
เมียนเก็บมั้ง
พอถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกออกแล้วก็เติมครับเติมเข้าไป
ครับ
L50 ก็น้ำมันไฮดรอลิกก็40 ลิตรนี่ครับที่เห็น
เรารวมเลยแบบเมียนเปียน
ช่างเจมบอลกำลังจัดแจง นี่ช่างพี่สิงห์ก็กำลังพิถีพิถันครับ เรียบร้อยไป1จุด
สายพาน L30
นี่กำลังเปลี่ยนกองครับ เปลี่ยนกองน้ำมันเครื่องแล้วตรงนี้กองอะไรช่างโลกองข้างล่างเนี่ย นี่เนี่ย
เราให้รู้เลย
อ๋อนี่กองไฮดรอลิกนะครับนี่ ที่อยู่ใต้พักเท้านี่จะเป็นกองไฮดรอลิกนะครับนี่เดี๋ยวมาชี้ให้ดู นี่กองไฮดรอลิก นะครับอันนี้จะเป็นกองน้ำมันเครื่องนะครับนี่ครับ แล้วนี่กองอะไรอีกเนาะนี่
กองโซล่า
ฮะ อ๋อนี่กองโซล่าอ๋อนี่
กองเชื้อเพลิงกองเชื้อเพลิง
กองเชื้อเพลิงครับ
ดีเซล
อ๋อกองดีเซลครับตัวนี้กองดีเซล
นี่ตัวเองวินเลงตั้ง
ฮะ
ตัวเองวินเลงคลาตั้งนำยังยกทีมเบิกใช่อาชีโอรินจะได้
อ๋อทางเบอร์อยู่ดิ อ๋อทางเบอร์ลิงปะ
ยังเล่นอยู่ อันนี้
อ๋อ ประมูลอยู่ลิงปลายี่
นี่ครับช่างเจมเทไม่ยั้งเลยครับทั้งจกวกจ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 กเลยฮะน้ำมันไฮดรอลิก40 ลิตรครับใส่เข้าไป
ลืมอย่างลืม
นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนสายพานพัดลมด้วยครับสายพานพัดลมหม้อน้ำ นะครับ ก็ตามอายุการใช้งานครับเครื่องยนต์ก็ต้องมีการบำรุงรักษา ตามอายุ
ชุบชุบ ถ่ายไม่ได้ลงอีกแล้ว
เหลือนี่มุกปีดาเลยนะมุกตะหาดิ บ้าได้เลยโอ้ย